ต้องยกนิ้วให้กับลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ ที่มีของสะสมที่เป็นกำไลแบบเยอะมาก ซึ่งลูกค้าก็บอกว่าชอบเป็นตัวกำไลอยู่แล้ว แต่เวลาเราใส่ไปเฉยๆไงมันดำแบบนี้อาจไม่ค่อยได้ใส่นะเนี่ย ไม่ต้องตกใจค่ะชาติของเนื้อเงินวางไว้เฉยๆ เมื่อโดนเร่งปฏิกิริยาด้วยอากาศเหงื่อเคมีก็อาจจะทำให้ตัวเงินนั้นดำได้ค่ะ บางครั้งก็อาจจะเกิดสีแดงขึ้นได้ตามขอบทองต่างๆ ถึงงานเลี่ยมแหวนและเลสด้วยค่ะ ไม่ต้องตกใจเราไปดูการแก้ไขสำหรับวิธีนี้เลย อยากให้สะอาดหมดจดวิธีง่ายๆ ส่งมาให้รักสิริคลองหลวงดูแลค่ะร้านจะใช้เครื่องมือในการล้างวัตถุมงคล โดยเฉพาะด้วยการใช้พลังงานเสียงในการล้าง เจ้าเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่าอัลตราโซนิกค่ะ ซึ่งเราจะเช่าเครื่องนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเลยนะคะ จากนี้ยังต้องผ่านขั้นตอนของการล้างอีกหลาย step แล้วก็ทำการขัดและก็ชุบทำสีทองให้ดูสดใสด้วยค่ะ ใครที่อยากดูแลง่ายๆ ถ้ามันขึ้นสีแดงใช้ยางลบลบเอาจ้า สามารถขัดล้างกับน้ำอุ่นด้วยซันไลต์หรือยาสีฟันก็ได้นะ ถ้าอยากสะอาดหมดจดแบบนี้ส่งมาให้รักสิริคลองหลวงดูแลค่ะ เลี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียว